โอเค ทดสอบ อ่ะ แสดงเสียงมาแล้ว อ่ะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูทีมอ่า ไอ ซี ที ทุกท่านนะครับ ก็มีสืบเนื่องมาจากมีสมาชิกนะครับ สอบถามเข้ามา ก็พอดีวันที่เราอบรมกันผมลืมบอก tip trick นะ เรียก trick เนาะ trick tip เล็กๆนะครับ ที่ใช้ในในในส่วนของ Editor นะครับ คืออย่างนี้ครับคุณครู ผมอธิบายอย่างนี้เนาะ ผมขออนุญาตหยิบโรงเรียนบ้านหัวหาดมามาเป็นตัวอย่างเนาะอย่างกรณีเราใช้เมนู multi เนาะ อย่างอย่างโรงเรียนหัวหาดนี่กำลังใช้งานอยู่นะผมคลิกนะครับเมนูนี้ อ่ะโอเค ถ้าเกิดกรณีเมนู multi ที่ใช้เป็นอัปเดตเป็นอัพอัพไฟล์เป็น พี ดี เอฟ นะครับ อย่างตัวอย่างนี้เนาะ แบบนี้ อ่ะโอเค แบบนี้ไม่มีปัญหาถูกต้องคะแนนเต็มนะครับ ทีนี้กรณีที่ไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยมันมีขนาดใหญ่ใหญ่เกินแปดเมกขึ้นไป สิบ เมกขึ้นไปเนี่ย ทางระบบเว็บไซต์สำเร็จรูปที่ทางเขตทำให้เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะอัพไฟล์ได้นะครับ ก็เอาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะจริงๆแล้วก็คือเราเราเขียนโค้ดดักไว้นั่นแหละนะครับ ก็คือไม่ไม่ให้มันบันทึก เหตุที่ไม่ให้บันทึกเพราะว่าถ้าเกิดกรณีไฟล์สิบเมกขึ้นไปเนี่ย เวลาเวลาคนชมหรือเวลากรรมการเข้ามาตรวจสอบเนี่ย พอไฟล์สิบเมกพอคลิกปั๊บมันจะไม่แสดงผลอย่างนี้นะฮะคุณครู มันจะรอเอื่อยเอื่อยกว่ามันจะโหลดเสร็จนะครับ โดยเฉพาะไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นสีแบบนี้เนี่ย ไฟล์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้วิธีการไปอัพไฟล์บน Google Drive ก่อน คุณครูฟังไม่ผิดนะ เราจะไปฝากไฟล์บน Google Drive แต่เพียงแต่ว่าเราจะเอาไฟล์จาก Google Drive นั้นเนี่ยมาแสดงบนเว็บไซต์เราอย่างไรนะครับ เพราะว่ากติกาใช่ไหมครับ อย่างที่ผมเคยนำเรียนและย้ำไปว่า ในส่วนอะไรก็ช่างที่อยู่ในเว็บไซต์เนี่ย โดยเฉพาะเป็นข้อมูลที่ได้คะแนนเนี่ย อะไรก็ช่างที่เป็นไฟล์ เวลาคลิกเนี่ย จะต้องแสดงผลในเว็บไซต์เราเท่านั้น อีกรอบนะคะ คุณครูนะ อีกรอบนะครับ คุณครูฟังไม่ผิดนะ หมายความว่าไฟล์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะใช้ตอบ ITA ก็ดี หรือให้บุคคลทั่วๆไปเข้ามาดูเว็บไซต์ หรือมาชมเว็บไซต์ หรือมาเปิดเผยข้อมูลของทางโรงเรียนก็ดีเนี่ย ทุกๆไฟล์ โดยเฉพาะไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ย เวลาคลิกเนี่ยจะต้องแสดงผลบนหน้าเว็บไซต์เราเท่านั้นเนี่ยฮะ อย่างตัวอย่างที่ถูกต้องอย่างโรงเรียนหัวหาดทำไว้เนี่ยนะครับ ก็คือคลิกปั๊บแสดงผลอยู่อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ข้อมูลอ่ะผมผมผมไปแก้ไขไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นที่ระบบว่า เอ๊ะ ไฟล์เห็นทางโรงเรียนแจ้งมาไฟล์ไม่ถูกอัพอัพไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็เลยตรวจสอบ ทีนี้ก็เลยเจอปัญหานี้ก็คือกรณีที่ไฟล์มันใหญ่ ไฟล์เอ่อสิบเมกขึ้นไป เก้าเมกขึ้นไป แปด นะครับ จริงๆคือ แปด เมกกว่าๆขึ้นไปเนี่ยก็อัพโหลดไม่ได้ละไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมานำแนะนำคุณครูให้ใช้ วิธีการนำแชร์จาก Google Drive เนี่ยไฟล์ PDF เนี่ยมาแปะบนเว็บนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราถ้าคลิกแบบนี้แสดงตัวนี้เนี่ยหนึ่งร้อยคะแนนครับหนึ่งร้อยคะแนน แต่ถ้าคลิกปุ๊บและเด้งไปที่ Google Drive เนี่ย ศูนย์คะแนนนะครับ อย่างที่ผมนำเรียนก็คือคะแนนเนี่ยจะมีแต่ศูนย์แล้วก็หนึ่งร้อยเนาะนะครับ พอเราคลิกปั๊บถ้าใครเด้งไปเปิดไฟล์บน PDF อย่างเช่นยังไง อย่างเช่นยังไงใช่ไหมฮะอ่ะสมมุติคลิกปั๊บ คลิกปั๊บ คลิกปั๊บแล้วมันเปิดเพจใหม่อ่าคลิกปั๊บแล้วมันเปิดเพจใหม่แล้วเด้งมา แล้วมาเปิดแบบนี้ นี่ฮะ เป็นแบบนี้เนี่ยศูนย์คะแนนนะครับ คุณครู คุณครู get นะ มองภาพออกนะครับ หมายความว่า สมมุติเนี่ยผมคลิกตรงทดสอบ Google Drive นี่คลิกปั๊บแทนที่จะแสดงผลแบบนี้ แสดงผลแบบนี้ข้างล่าง แต่ถ้าคลิกปั๊บมันไปเปิดหน้าใหม่ แล้วมาแสดงผลออกมา เป็นลักษณะแบบนี้อ่าเป็น PDF แบบนี้ให้ไปเลื่อนเอาสิ ไปเลื่อนดูเอาแบบนี้ ที่มันอยู่ Google Drive แบบนี้ศูนย์คะแนนทันที อ้าวใช่ไหมฮะ งานเข้าเลยใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นแบบนี้งานเข้าเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีวิธีการอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำคุณครูให้แชร์ Google Drive แล้วนำไปแปะบนเว็บให้มันแสดงผลบนเว็บไซต์อย่างไร อ้าวไปดูกันนะครับ เบื้องต้นเราก็เข้าโรงเรียนเข้าเว็บโรงเรียนใช่ไหมครับ ของเรา แล้วก็ล็อกอินใช่ไหมครับอ่าผมล็อกอินก่อนนะ สมมุติอ่ะ ผมล็อกอินอยู่โรงเรียนบ้านหัวหาดนะครับ ขออนุญาตโรงเรียนบ้านหัวหาดเนาะ เป็น case study นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ อ่าผมไปที่เมนู multi อ่าทุกๆเมนูที่มี editor นะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมผมใช้เมนู multi เพราะว่าทางโรงเรียนบ้านหัวหาด เมนูนี้เมนูนี้เมนูเหล่านี้เนี่ยหมวดนี้หมวดผลสำรวจความพึงพอใจเนี่ย หมวดนี้ทางโรงเรียนบ้านหัวหาดได้ใช้เมนู multi ไว้ไว้แล้วนะครับ ผมก็เลยจะโอเค ตอนเลยก็เลยแทรกเมนูย่อยขึ้นมาว่าทดสอบ Google Drive ตัวนี้นะครับ โดยการแทรกก็ไปที่เมนู multi ใช่ไหมครับ เราก็ไปหาหมวดซะเมื่อกี้หมวดไหนอ่าหมวดผลสำรวจ ความพึงพอใจใช่ไหมครับ ผมก็เลยไปแทรกเมนูย่อยก็คือเพิ่มคลิกตรงเมนูย่อยตรงนี้เนาะ แล้วก็พิมพ์ข้อความก็ใส่คำว่าทดสอบ Google Drive ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราได้เมนูย่อยละอ่ะเดี๋ยวผมลองลบก็ได้อ่ะเดี๋ยวทางโรงเรียนจะงงเนาะอ่ะลบลบลบก๊อปแต่ก๊อปก่อนนะก๊อปก่อนลบก่อนเริ่มใหม่เนาะเริ่มใหม่เริ่มใหม่อ่ะตกลง อ่ะปกติเนี่ยทางโรงเรียนบ้านหัวหาดก็จะมี หน้านี้ที่มีสองลิงก์แค่นี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมก็เลยจะไปเพิ่มเมนูย่อย อันนี้เป็นเมนูตัวอย่างนะครับแต่ทำเสร็จเดี๋ยวผมลบให้เนาะโรงเรียนทางโรงเรียนหัวหาดนะครับ อ่าโอเค ผมก็เลยไป ไปที่เมนู multi เนาะอ่าออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวจะงงเอาอ่าไปที่เมนู multi ก็เลื่อนลงไปในหมวดของผลสำรวจความพึงพอใจ แล้วก็ไปที่เมนูย่อย อ่ะทีนี้ผมก็เลยพิมพ์หัวข้อที่ผมจะเพิ่มเข้ามาเมื่อสักครู่อ่าใช้คำว่าทดสอบ Google Drive นี่แหละทีนี้รูปแบบเนี่ยปกติเราเคยเลือกเป็น PDF ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะอัพไฟล์ แต่ทีนี้เนื่องด้วยว่าอย่างที่ผมนำเรียนไปว่า โอเคแหละมันแปดเมกขึ้นไปไฟล์มันใหญ่อันตรายในการอัพ เดี๋ยวเวลาเปิดเนี่ย มันจะโหลดช้านะครับ ก็เลยใช้เป็น Editor นะครับ เพราะเราจะเอาไฟล์ที่แชร์เนี่ยมาแปะใน Editor นะครับ ก็เลยเลือกรูปแบบในหัวข้อนี้ เป็น Editor แล้วกดบันทึกครับ ก็ได้เมนูทดสอบ Google Drive ขึ้นมา อันนี้กากบาทออกไป อ่ะย้อนกลับมาดูที่เว็บโรงเรียนซิเมนูนี้โผล่อย่างกด เอฟ ห้า ปั๊บ อ่ะเมนูนี้มาเลยใช่ไหมครับ ถ้าคลิกปั๊บมันยังไม่มีอะไรใช่ไหมครับ หรือคลิกปั๊บแล้วเด้งไปที่ Google Drive อันนั้นศูนย์คะแนนทันทีนะฮะ จะต้องคลิกแล้วจะต้องโชว์ไฟล์อยู่ด้านล่างเหมือนเหมือนสองตัวนี้ แบบนี้ถึงจะได้คะแนนเนาะ อ่ะผมกลับไปที่ หลังร้านนะครับ หน้าแอดมินเหมือนเดิมปั๊บเมนูนี้นะครับ อ่ะวิธีการ วิธีการก็คือ เราไปที่ Google Drive เราก่อนนะนะผมผมไปที่ Google Drive ผมก่อนนะ ไหนล่ะ ย้อนกลับก่อนนะครับ อ่านี่คือ Google Drive ผม วิธีการอัพไฟล์นี่ผมผมขออนุญาตไม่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 ได้สอนเนาะคุณครูเนาะผมเชื่อว่าคุณครูสามารถที่จะทำได้เนาะในการอัพไฟล์ขึ้น Google Drive นี่หรือว่าฝากไฟล์ หรือจะข้อมูลอ่าการสืบค้นในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะครับ การฝากไฟล์ หรือการแชร์ไฟล์อะไรต่างๆใน Google Drive อยู่ใน YouTube มีเยอะแยะนะครับอ่ะสมมติผมจะแชร์ไฟล์นี้ เนี่ยผมจะเอาไฟล์นี้ไปแปะแผนการปฏิรูปการศึกษาปี หกสี่ งบประมาณปี หกสี่ อะไรของของทางเขตเนี่ยนะครับ ไฟล์นี้นะ ผมจะแชร์ไปแปะบนเว็บนะครับ อ่ะผมก็เลยคลิกขวาครับ ก็แชร์ โอเคนะ คลิกขวาแล้วก็แชร์ นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ จากนั้นก็อย่าลืมคลิกคำว่าเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ คลิกปั๊บ อ่า แล้วก็อีกที่ก็คือตรงนี้ถ้าเกิดกรณีที่มันเป็นจำกัดอยู่แบบนี้ นะครับ เราก็เลือกไปเป็นทุกคนที่มีลิงก์โอเคไหมครับ เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์ก่อนแล้วก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ คัดลอกลิงก์หรือคัดลอก ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ผมกดหลายๆครั้งนะครับ เพื่อความ ชัวร์นะครับ กดเสร็จหลายๆครั้ง สองสาม ครั้งเสร็จก็กดเสร็จสิ้นไป อันนี้กระบวนการฝั่ง Google Google Drive ที่เราแชร์ไฟล์จบแล้ว นะครับ ทีนี้ เราก็กลับมาที่หน้าแอดมินอ่า เราก็มาคลิกเพิ่มข้อมูลส่วนนี้นะครับ เพิ่มข้อมูลส่วนนี้ก็คลิกเข้าไป ตอนนี้ระบบเราเลือกไว้เป็นรูปแบบเป็น Editor นะครับ หน้า Editor ก็จะขึ้นมา เครื่องมือก็จะเป็นแบบนี้ เหมือน Word ดีๆเรานี่แหละนะครับ วิธีการก็ ไปหามองหารูปโลกตัวนี้ครับ รูปโลกตรงนี้ นะครับ ตัวเล็กๆนี่เนาะมันค่อนข้างเล็กนะ แต่อยู่อยู่ฝั่งขวามือสุดนะครับ เราคลิกที่รูปโลกป๊าบเข้าไป อ่า จากนั้นครับ เดี๋ยวผมเลื่อนตรงนี้ไปอยู่กลางๆหน่อย อ่า เห็นไหมครับ ยู อาร์ แอล เมื่อสักครู่เราก๊อปจาก Google Drive มาแล้วใช่ไหมครับ ก็คลิกขวา วางลงไป หรือใครจะ Ctrl V ก็ได้นะครับ อ่ะความสูงระบุมาตรฐานก็ หนึ่งพัน ความกว้าง หนึ่งพัน ความสูง เก้าร้อยห้าสิบ ครับ หรือ เก้าร้อย ก็ได้ นะครับ หมายถึงความสูงความกว้างของการแสดงผลของไฟล์นี้นะครับ อ่ะ จัดกึ่งกลาง แล้วก็ใส่กึ่งกลางแนวตั้ง โอเคนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะครับ ทีนี้ยังไม่เสร็จนะคุณครูนะ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ มันต้องไปแก้ตรง ยู อาร์ แอล ตรงนี้ อ่ะ ผมเลื่อนลงเลื่อนไปหลังสุดนะครับ คุณครูจะต้องลบคำว่า share link นะ ดูดีๆนะ คือพูดง่ายๆว่าลบออกจนไปถึงคำว่า view เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองลบให้คุณครูดูนะช้าๆนะ อ่า ผมกด backspace นะครับ เอา cursor ไปวางไว้หลังตัว G ก่อนนะครับ ผมลบไปข้างหน้านะ ลบไปเรื่อยๆ ลบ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 ไปถึงคำว่า view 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 ก็ลบออกนะครับ ลบไปจนถึง slash นะคุณครูนะ ให้ชนนะครับ slash เอาไว้อยู่ เนี่ยยังยังคง slash เอาไว้ครับ แล้วพิมพ์คำว่า preview นะครับ preview ก็ P R E เล็กนะครับ ตัวเล็ก P R E V I E W โอเคนะคุณครูนะ ลบออกไปให้หมด ให้เหลือเฉพาะ slash slash เอาไว้นะ ไม่ไม่ลบนะครับ หรือใครเผลอลบก็ ใส่เข้าไปใหม่ก็ได้ P R E V I E W นั่นเองใส่คำว่า preview เข้าไป นะครับนั้นก็กดตกลง เราจะได้โค้ดที่เป็นลักษณะ iframe มาแบบนี้ ถ้ามันไม่กลางมันไม่กลางมันไม่จัดกลางคุณก็คลิกตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลื่อน scroll bar ขึ้นไปเนาะก็ตรงนี้เนาะจัดกลางปึ๊บนะฮะเหมือน Word เลย แค่เพียงแค่ว่าเราทำทึบก่อนนะครับ อ่ะทีนี้ปุ่มบันทึกมันอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับเห็นหลายท่านหาไม่เจอ ถ้าเกิดกรณีที่มันเราอยู่แบบนี้ แล้วเรามาเลื่อน scroll bar ตัวด้านในเนี่ยเราจะไม่เห็นปุ่มบันทึกนะครับ เราจะต้องมาคลิกตัว scroll bar ด้านนอกตรงนี้นะอ่าแล้วก็กดบันทึกป๊าบเข้าไป กระพริบสองครั้ง หรือขึ้นคำว่าข้อมูลบันทึกเรียบร้อยอ่าตรวจตกลง หรือมันกระพริบสองครั้งบางทีมันไม่ขึ้น ก็ถ้าเกิดกระพริบสองครั้งก็คือบันทึกแล้วนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็กดกากบาทกบาทกบาทออกไป กดกากบาทออกไปเลย กลับมาที่หน้า แสดงตัวอย่าง เมื่อกี้เราไปเพิ่มข้อมูลลงไปใน ทดสอบ Google Drive ใช่ไหมครับอ่ะลองคลิกดูสิครับเป็นยังไงปั๊บ อ่าเห็นไหมครับ ไฟล์ที่ ใหญ่ๆแบบสิบเมกยี่สิบเมกหรือร้อยเมกก็ก็ตามแต่นะครับ ทาง Google ที่สามารถฝากได้เนี่ย ก็จะมาแสดงผลในหน้านี้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบมันก็จะค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเรียกไฟล์ พี ดี เอฟ จากต้นฉบับนะครับ ถ้าเราถ้าเราแชร์จาก Google Drive มาเนี่ยเห็นไหมครับ ปกติอ่าคลิกปั๊บเห็นไหมฮะแบบนี้โชว์โชว์พอเราเอาติ๊กมาเอาลิงก์จาก Google Drive มาใส่ ปั๊บก็โชว์เหมือนกันนี่ฮะคะแนนส่วนนี้ก็หนึ่งร้อยคะแนนเหมือนกัน แต่คำว่าหนึ่งร้อยของผมนี่ยังหมายความว่าคลิกและแสดงผลได้ รูปแบบถูกต้องแล้วได้เราได้หนึ่งร้อยเลยไม่ใช่นะครับ คะแนนเนี่ยก็จะต้องขึ้นอยู่กับเนื้อหา ข้างในอีกทีว่าครบตามองค์ประกอบไหมอันนี้ผมผมไม่ได้พูดถึงรายละเอียดย่อยเนาะเราเราพูดถึงในเรื่องของระบบคือการแสดงผลเนาะถ้าเกิดคลิกแล้วเนี่ยไปแสดงบน Google Google Drive เลยเนี่ยไปไปแสดงเว็บอื่นหน้าหน้าอื่นเนี่ย ตัวนี้กรรมการจะจะไม่ได้ดูรายละเอียดข้างในเลยนะครับ ก็คือถ้ามันเด้งไปที่อื่นก็คือศูนย์น่ะนะครับศูนย์คะแนนก็คือพูดง่ายๆว่าผิดอะไรอะไร ผิดรูปแบบในการนำเสนอใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างที่ผมย้ำไปทั้งในที่ประชุมแล้วก็วันนี้ว่า ทุกๆลิงก์ทุกๆไฟล์เนี่ย ทุกที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะเปิดเผยข้อมูลสาธารณะเนี่ยหรือในส่วนที่มีคะแนนเนี่ยจะต้องแสดงบน หน้าเว็บหลักเราเท่านั้นลักษณะแบบอย่างตัวอย่างเนี่ยนะครับ เนาะ ถึงถึงจะได้คะแนนเต็มอ่าโอเค ที่เล็กๆก็คือไปแก้ไขอ่าตรงตรงนี้เนาะคุณครูเนาะผมย้อนให้ดูอีกรอบนะครับอ่าผมคลิกข้อมูลส่วนนี้ อ่าถ้าใครยังจะแก้ไขลิงก์อยู่นะครับ ก็ใช้วิธีการเหมือนผมนี้ก็ได้อ่ะก็เจอ iframe ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับไฮไลท์มันอยู่ตรงเวลาเราเราก๊อปแชร์มาใช่ไหมครับ มันจะมีคำสั่ง อื่นต่อท้ายเราก็ลบออกไป ให้มันเหลือเฉพาะ slash แล้วก็พิมพ์คำว่า preview โอเคนะครับ แต่ถ้าใครคุณครูไม่ทันอะไรยังไงก็คลิกหยุดคลิปเอาแล้วกันนะครับ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปอ่ะโอเคครับ หวังว่ามันคงจะช่วยในการอัพไฟล์ PDF นำไฟล์ PDF จาก Google Drive มาแปะบนเว็บทุกๆทุกๆหัวข้อทุกๆประเด็นที่มีการให้คะแนนของ โอ ไอ ที ในเรื่องของ ITA นะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูโรงเรียนบ้านหัวหาดด้วยนะครับ พอดีคุณครูท่านถามมา แล้วก็เลย นึกผมก็เลยนึกขึ้นได้นะครับ ว่าเออโอเค ใช่จริงๆ ถ้าเกิดไฟล์มันใหญ่เกินไปเนี่ย วิธีการก็คือเราต้องไปฝากไฟล์บน Google Drive แชร์เสร็จแล้วค่อยมาแปะบนเว็บอีกทีนะครับอ่ะโอเค ขอบพระคุณครับ